ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเลย เราจะมีเวลาคุยกันน้อยนะคะ อ่า ทุกคนหลับตานะคะ
อ่ามามา
ทุกคนหลับตานะคะ
เดี๋ยวป้าจูมันทำตอนไหนได้บ้าง
<laughs> ป้าจุ
ไม่สงสัยสงสัยจริง
ป้าจุมันจะจุตองคืนไงฆาตกรทั้งสองคนลืมตานะคะอยากฆ่าใครคะวันนี้ อ่าฆาตกรเลิกจ้วงแล้วนะคะ วันนี้ฆาตกรจ้วงไปสองมีดแล้วนะคะ ต่อไปป้าข้างบ้านลืมตานะคะ ป้าข้างบ้านวันนี้ป้าข้างบ้านอยากเช็คใครดีคะ Protector ค่ะ Protector ลืมตานะคะ อยากจะปกป้องใครดีคะโอเค Protector หลับตานะคะป้าจุค่ะป้าจุป้าจุลืมตานะคะป้าจุจุใครดีคะวันนี้ป้าจุอ่าโอเคป้าจุจุเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เช้าวันใหม่เกิดขึ้นแล้วค่ะ
สรุปใครเป็นป้าจุ
ตายละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อยากจะบอกก่อนว่าวันนี้
เออ
มีคนโดนจุ ห้ามพูดนะ <laughs> แต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกอีกหนึ่งอย่าง หมู่บ้านของเรามีคนตายค่ะ เสียใจกับอโปด้วยนะคะ
เอาจริงผมได้ยินมันคุยข้างหลัง
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
ไม่ผมว่าหนุมานพี่
อีกแล้ว
อ่ะผมว่าเกมนี้จบแล้ว
ได้แหละ กลัวไม่เกี่ยว
เกมนี้จบแล้ว
ทำไมอ่ะ
ผมมีข้อมูล
เฮ้ย ยังไงเอ๊ะคน
มีข้อมูลอะไรอ่ะ
เออยังไง
ที่เล่นเกมเก่งที่สุดนี่มาแล้ว
ผมคือป้าข้างบ้าน
เอ้ย
แล้วผมเช็คยูโร
อืม
อืม
และยูโรเป็นคนไม่ดี
ไว้
ทำไมยูโรถึงเป็นคนไม่ดี
ไม่เราตายไปแล้ว
ก็เช็คไง
อ๋ออยากอยากอยาก
<laughs> อย่าพูด
อ๋อพี่เช็ค
รู้
อย่าพูด
พี่เช็ค
มีส่วนร่วม
เออเออเออ
ฮะ
อ่า
แกไปป้าข้างบ้านแล้วแกเช็คยูโร แล้วยูโรฉันทำแบบนี้
ใช่ ใช่
อืม
อ่ายูโรเป็นคนไม่ดีหรอ เชื่อไหมล่ะปีเตอร์ตอนนี้เหลือปีเตอร์กับพี่ไมค์เท่านั้นที่จะต้องเชื่อคำพูดของคนนี้
เห็นไหมยูโร ใครคือพระจุ
แต่พี่บอกมีฆาตกรสองคน
ไม่ต้องถามไม่ต้องถามประจู
สนยุค
เฮ้ย
จะเอาคืนเหรอ
ถ้าถ้ามึงไม่ได้เป็นสนยุคถ้าพี่ไม่ได้เป็นชี้สนยุค
เฮ้ย
แป๊บหนึ่งนะตอนมีสองคนนะพี่
มันมีฆาตกรสอง
ก็
นี่เล่น
คน
ก็ก็ใช่ไง
เกมเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ได้เกมเหรอ เห็นไหมล่ะ เขาเริ่มละ
แค้นส่วนตัวไหมเนี่ยแค้นส่วนตัว
เฮ้ย
ไม่
แกในเรื่องเหรอ
อยู่ๆมัน
ในเรื่องแกมีเรื่องบาดหมางกันเหรอ
ใช่ในเรื่องมีเรื่องบาดหมางกัน
วาย เหมือนเรื่องจริงเลยล่ะ
ผมเล่นตามเกม
ผมก็เล่นตามเกม
มีอะไรจะคุยกันไหมคะ คนตายก็โหวตได้ เออ เพิ่มกติกาไปเลยบ้าๆบอๆอ่าหนึ่งสองสาม
อืม
สามสองสามสองให้ได้สามสอง
ก็คือทุกคนซียูโร
ยูโร
ฉะนั้นเสียใจด้วยนะคะยูโรหนูแพ้แล้วหนูอย่าพูดว่าหนูเป็นใคร
ยูโร
แต่ว่าหนูไม่ใช่ฆาตกร
จริงปะเนี่ย
พี่โรไม่ใช่เหรอ
เกมมันจบแล้ว
แล้วเกมก็จบเลย
ใครคือฆาตกร
เพราะว่าฆาตกรสองคนมันฆ่าถูกคน
ใครคือฆาตกร
พูดเลยมันชนะแล้ว
พี่ไม้ เร็ว
เฮ้ยโชว์โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ตอนนี้มันชนะแล้วเออนี่แล้วฆาตกร
เฮ้ยเป็น
อ๋อพี่
ก็คือ